สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ มีโอกาสมาแฟชั่นไอซ์แลนด์ที่อ่าบางกะปิค่ะ มีร้านนี้นะคะที่ชื่อร้านมะละกอ เป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะแบบชื่อดังแล้วก็อีสานอีสานนะคะ นงนุชก็เลยอดมาแวะไม่ได้ สั่งแป๊บซี่แล้วนะพี่น้อง ดิฉันสั่งตำนัว รวมทุกอย่าง แล้วก็ซุปบะเขือ เดี๋ยวสิพาพี่น้องรีวิวให้ฟังว่าซุปบะเขือร้านนี้แซ่บบ่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อยู่บางกะปิแฟชั่นไอซ์แลนด์บางกะปิค่ะเอ่อคนเยอะแยะมากพี่น้อง busy ค่ะเบิ่งบรรยากาศภายในร้านเด้อพี่น้องคนหลายเด้คนหลายอีหลีเด้เบิ่งการจัดธีมของร้านเด้อพี่น้อง เป็นรูปปลาตะเพียนพี่น้องเฮ็ดจากอ่าคล้ายๆกับว่าเป็นผ้าไหมผ้าขาวม้าบ้านเราแหมพี่น้อง โอ้เขาเจ้าจัดแบบอีสานบ้านเราเด้พี่น้อง มีซุ้มข้างหน้าเด้พี่น้องเบิ่งได้เป็นหยังนั่นโอ้ร้านเขาเจ้าจัดดีพี่น้องน่าเบิ่งค่ะน่าเบิ่งบ่รู้ว่ากับข้าวสิแซ่บบ่เด้อแต่ว่าอาหารน่าเบิ่งโอ้มาแล้วเด้อพี่น้องซุปบะเขือได้เมนูอันแรกของดิฉันที่สั่งมาได้ซุปบะเขือ โอ้ เป็นตากินเป็นตากินค่ะพี่น้องเป็นตากินค่ะ เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อโอ้เบิ่งแหน่พี่น้องซุปบะเขือ แล้วก็มีไข่ค่ะ โอ้เดี๋ยวสิฉันสิลองกินเบิ่งเด้อว่ามันสิรสชาติเป็นจั่งใดอืมคิดฮอดบ้านเด้สิกลับบ้านสิกลับอเมริกามื้ออื่นดิฉันสิลองกินอาหารมื้อสุดท้ายอาหารแซ่บๆบ้านเราเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อขอบคุณมาก โอ้โห จะกินหมดหรือเปล่าลูกเนี่ยโอ้โห โอ้โห มาแล้วนะคะตำตำนัวพี่น้องตำมั่วตำนัวจักมีหยังแน่น่ะมีอาหารทะเลพี่น้อง ฉันเป็นคนมักอาหารทะเล เบิ่งแหน่พี่น้อง มีปลาหมึกค่ะ มีกุ้ง มีปูค่ะ แล้วก็มีหอยนางรมอ๋อบ่แม่นนี่หอยแมลงภู่ตัวนี้ค่ะมีหอยแมลงภู่แล้วก็หอยแครงของโปรดดิฉันค่ะ แล้วก็ตำบักหุ่งตำไทยใส่ปู มีข้าวปุ้นมานำพี่น้อง โอ้ฉันสิกินหมดบ่น้อนี่ โอ้ พี่น้อง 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 เดี๋ยวต้องซิมเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเด้อพี่น้องฉันสิลองกินซุปมะเขือ อืม อู้ เผ็ดค่ะแล้วก็แซ่บ อืม รสจัดจ้านค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ อืม ผักเครื่องเคียง อันนี้ก็จะเป็นขิง อืม น้องนุชบ่แม่น นักกินขิงค่ะแต่ว่าน้องนุชเป็น อืม ก็เป็นเครื่องจิ้มแล้วพี่น้องอืม เขาก็จิ้มไปแล้วบัดนี้ อืม แต่ว่าฉันเป็นคนชอบกินมะเขือค่ะ อืม แล้วก็สิจิ้มแบบนี้ละมั้งเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม โอ้ไข่ปูด้วยค่ะเด้อแม่เป็นหยังพี่น้อง ก็จะกินเนาะ โอ้ยเดี๋ยวลองชิมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ระวังตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้องโอ้จะแซ่บแท้ เป็นไงเนี่ย อืม กินตำบักหุ่งมาหลายร้านพี่น้อง สองร้านที่น้องนุชมักหลาย ร้านตำกระเทยสารคาม แล้วก็ร้านมะละกอ แฟชั่นไอซ์แลนด์ ใส่ได้เลยค่ะพี่น้อง บ่เผ็ดปานใดฉันสั่งบ่เผ็ดเพราะว่าฉันเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วกินบ่ค่อยเผ็ดปานใดฉันก็เลยสั่งบ่ค่อยเผ็ด อือหืออืออืออือจัดค่ะอือหือ มันก็ดองปูพี่น้อง ปูสดๆเลยเพิ่นให้มาเป็นชิ้นๆเลยพี่น้องอืม อันหอยแมงภู่กะอันเบ้อเร่อค่ะพี่น้อง อืม อืม หอยแครงพี่น้องหอยแครงหอยแครงหอยแครงเบิ่งหอยแครง ฉันเป็นคนมักกินหอยแครง เห็นบ่นี่ หอยแครงนี่อืม โอ้โอ้ แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ แล้วก็มีอืม คล้ายๆกับว่ามีอัน ปลาหมึกค่ะ นี่พี่น้องปลาหมึกไหม ฉันคิดว่าปลาหมึก คิดว่าปลาหมึกก็คือสิกินกับตำบักหุ่งนี่ละมั้งฉันก็บ่แน่ใจเดี๋ยวลองเบิ่งดูพี่น้อง อืม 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 มันเอาเข้ากันได้อยู่เด้อ ก็สิว่าไปอาหารที่ดิฉันสั่งเนี่ย กินผู้เดียวมันสิบ่หมดดอกเด้ น่าสิกินกันจักสองคนจั่งสิพอดี ฉันบ่รู้เด้ว่านี่เพิ่นสิห่อกลับบ้านบ่นี่คันเรากินบ่หมด ฉันอาจสิต้องถามเขา แต่ว่าฉันมักบักฉันมักบักเขือแหมยามบักเขือเพิ่นให้บักเขือมา ฉันก็สิกินบักเขือ บักเขือนี่มันมีประโยชน์เด้พี่น้อง เขาว่ามัน ลดน้ำตาลในเลือด ลดเบาหวานได้เด้บักเขือเนี่ย สำหรับน้องนุชนี่ มันเป็นยาระบาย ถ้าเป็นคนธาตุแข็งนะคะกินบักเขือนี่มันเป็นยาระบายอีหลีเด้พี่น้อง อืม หอยแครงพี่น้อง เบิ่งในหอยแครงพี่น้อง ก็แซ่บเด้นี่ อืม ไข่ต้มยางมะตูม เพิ่นว่ากินกับอันนี้ โอนขามกันน้องเหลือนเป็นกระจกพี่น้อง พี่น้องสิเห็นฉันเนี่ย อยู่ในกระจกเลยล่ะ ไข่มะฮุ่งแซ่บเลยค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวแลงน้องนุชก่อนกลับอเมริกาเด้อมื้อเช้าขึ้นเครื่องเจ็ดโมงเช้า ขอกินอาหารบ้านเฮา เป็นมื้อสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่อง เพราะว่า กลับบ้านแล้ว ต้องเฮ็ดกินเอง อาหารก็บ่แพงเด้อร้านนี่ อืม สั่งจานเดียวนี่พี่น้องเออสั่งสองจานนี่กินอิ่มเลยได้พี่น้อง มีเอาผักแครอทให้แก้มซุปบะเขือ น้องเราบ่เคยกินคิดว่าสิกินกับ ไข่ต้มยางมะตูมเด้ อืมเป็นครั้งแรก พนักงานบอกว่าพี่สิสั่งข้าวบ่ว่าซั่นว่าบ่สั่งดอกแต่โชคดีที่ฉันบ่สั่งปาฏิโทษคันฉันสั่งข้าวฉันกินบ่หมดดอกพี่น้อง อืม อ่า อืม ซุมื้อนี้เด้อพี่น้อง อาหารอีสานนี่ โออินเตอร์เด้พี่น้อง บ่มีไผดอก ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้บ่รู้จัก กิน อ่าลาบก้อยตำบักหุ่งนี่ ขนาด น้องนุชอยู่มาดามหมูอยู่อั่น บ้านเฮามาหลายอั่น สองสามเดือนพี่น้อง ก่อนสิขึ้นเครื่องมื้ออื่น ฉันก็ต้องกินอาหารอีสานอยู่ดี เพราะว่าไปเฮ็ดกินเองนั่นกินผู้เดียวมันบ่แซ่บ มันอยู่เมืองไทยนี่ ให้เพิ่นเฮ็ดให้กินเนี่ยกินผู้เดียวก็แซ่บ เขาเจ้ารู้วิธีประดิษฐ์ประดอยพี่น้อง ขนมจีน ตำบักหุ่ง เขาเจ้าก็ตำใส่เครื่องดีๆซะ มื้อนี้เป็นหยังพี่น้อง อืม ปูสดพี่น้องสดอีหลี เอาก็กินกับตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้องปูสดก็ราดแทบบักหุ่งนี่ล่ะ โอ้ยแซ่บ อืม อืม ฉันบ่รู้ว่าตำอ่าตำถาดบ่ได้ต้องอั่นเอามาคนใส่กันบ่รู้ฉันก็บ่รู้เด้อวิธีการกินนั่นเพียงแต่ฉันก็ เอาอั่นเอาตำบักหุ่งอยู่กลางๆแม่พี่น้องมาใส่อั่น ใส่กุ้งปลาอิหยังแหน่นี่ล่ะแล้วก็มากินนี่ล่ะว่ะ กินแบบภาษามาดามหมูนี่ล่ะเด้อพี่น้อง อืม ปูนี่เขาเจ้ากับเฮ็ดอย่างดีเด้อพี่น้องสดสดเด้อัน เขาเจ้าตัดมาให้แล้วเฮาอย่างดีเลยเด้อพี่น้อง ฉันก็คิดว่าฉันก็สิอัน กินจั่งซี้ล่ะจิ้มจิ้มใส่ส้มตำนี่ล่ะว่าพี่น้อง อืม อืม สดอีหลีค่ะ ผู้ใดบ่เคยมาลองเด้อต้องมา อืม หอยแครง อืม อืม หอยแมงภู่ อืม อืม คล้ายๆกับว่าเรากิน ยำทะเลพี่น้องคือจั่งคือคือจั่งยำทะเลนี่ล่ะ แต่ว่ามันแซ่บกว่ายำทะเล มันสไตล์บ้านๆเรา คือจั่งตำมั่วทะเลนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่ามันมีผักเคียงมีหยัง อืม เดี๋ยวฉันกลับมากรุงเทพอีกร้านนี้แฟชั่นไอซ์แลนด์ฉันจะต้องมาแวะอีกเด้อเดี๋ยวสิพาคุณอั่น พ่อใหญ่ริกสามีสิมากินพามากินเด้อพี่น้องเด้อ อืม มื้ออื่นขึ้นเครื่องกลับอเมริกาค่ะ อ่า มีสิบชั่วโมงพี่น้อง กลับฮอดบ้านกับแม่แอแล พ่อใหญ่ริกก็ลีดีแล้วก็สิพาฉันไปเที่ยวว่ะกลับไปแล้วก็สิพาเจ้าไปเที่ยวอาจสิไปลาสเวกัสว่าซั่นว่ะ สงบ่รู้ว่าฉันสิมีแรงบ่เด้อ มื้อนี้ฉันก็เลยขอโอกาสลา อ่าญาติพี่น้องทางเมืองไทยเลยค่ะเด้อกลับไปอ่าอเมริกาไปเลี้ยงหลานน้อยแต่ประมาณ สามสี่ เดือนเด้อค่ะเด้อแล้วฉันสิกลับมาใหม่ แล้วมีหยังกะ ทางคุณน่าสนใจหยังฉันก็สิมาบอกให้กันฟังเรื่องอาหารการกินซุแนวนั่นล่ะพี่น้องสัพเพเหระเนาะคนบ้านเฮาเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ